สวัสดีครับ ทีนี้ก็มาถึงการพยากรณ์ผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงค่ำนะครับ คนเกิดวันศุกร์ในช่วงค่ำก็ต้องอธิบายอย่างนี้ครับ บางอย่างที่บอกไปอาจจะตรง หรือใกล้เคียงก็ได้นะครับ มันอาจจะไม่ตรงเป๊ะทุกอย่างนะครับ แต่ มันจะมีเหตุการณ์คล้ายคลึงหรือใกล้เคียงกันนะครับ สำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์นะครับ ตั้งแต่เวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ มักจะเกิดในตระกูลอันมีชื่อเสียง มีรูปโฉม โนมพรรณอันงดงามสวยหมดจด ชวนให้เกิดความรักใคร่ ตามคนทั่วไปที่ได้พบเห็น หรือได้คบค้าสมาคมด้วย สำรวยดีเป็นอย่างยิ่ง เพลิดพลิ้งด้วยทรัพย์สินเงินทอง ไหลเนืองนองมาสู่ตน พ้นจากความอาภัพอับจนข้าทาสบริวารหลากหลาย เมื่อเติบโตจะได้เป็นใหญ่เหนือญาติวงศ์ตระกูล มากมูลด้วยยศถาบรรดาศักดิ์เต็มไปด้วยคนรักปราศจากคนชิงชัง เป็นคุณน้ำคุณนางข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ เป็นที่อาศัยของวงศาคณาญาติของตน ความเดือดร้อนเพราะคดีความพ้นไปมิได้มีแผ้วพานกันเลยแม้แต่น้อย อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลา 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกา 30 นาทีนะครับ ตามที่ได้กล่าวมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นคนที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลา 19 นาฬิกา 30 ถึง 20 นาฬิกา 59 นาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้มักเป็นคนอาภัพ ตั้งแต่กำเนิดต้องห่างเหินจากพ่อแม่ไปอยู่ที่อื่นแสนไกล แต่ยังพอจะใช้ได้เพราะได้คนอุดหนุนจุนเจือให้พ้นทุกข์ พอจะมีความสุขสำราญ แต่คนนั้นต้องทำงานด้วยน้ำมือของตนเองจึงจะสำเร็จผลอันอุดมดีงามเป็นมงคล หากไหว้วานผู้อื่นแล้วไซมักจะไม่ได้ดังหวัง อาจพลาดพลั้งเพราะเขาคิดริษยา เกรงว่า จะได้ดีกว่าคนอื่นเขา ต้องอดใจไม่ทำการใดให้เกินกำลัง เพราะพลาดพลั้งได้ง่ายนัก คนในวันนี้คนรัก ก็ไม่น้อยคนชังก็มีมาก นี่คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลา วันศุกร์เวลา 19:30 ถึง 2:59 น.นะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ ในช่วงเวลา 21:00 น. ถึง 4:29 น.
ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เมื่อเกิดมาต้องพลัดพรากจากอกพ่ออกแม่ ไปอยู่ที่อื่นแสนขมขื่นอาภัพอับจนเป็นยิ่งนัก แถมตนเองยังน้ำใจห้าวหาญ มักไม่เกรงกลัวใคร แถมยังทำให้พ่อแม่ตนเดือดร้อนเป็นยิ่งนัก ด้วยตนเองทำกรรมอันไม่สมควรแต่พอเติบใหญ่ ตั้งตัวได้โดยอาศัยกำลังความสามารถของตนเป็นประการสำคัญ จะได้กลับมามั่งมีทรัพย์สินเงินทอง มีคนนับหน้าถือตาเพราะตนเองได้ในที่สุดนะครับ อันนี้ก็คือคนวันศุกร์ในช่วงเวลา 3 ทุ่มถึง 4 ทุ่ม 29 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นคนวันศุกร์ในช่วงเวลา 4 ทุ่ม 30 ถึง 5 ทุ่ม 59 นาทีผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ เป็นคนที่เกิดมาในชันษาอันเป็นมงคลยิ่งนัก มีมากด้วยคนรักใคร่ใฝ่อุปถัมภ์ค้ำจุน จึงได้แต่ความอบอุ่นปราศจากคนอิจฉาริษยากับตน ทรัพย์สินเงินทองก็หลากหลายไหลมาเทมา ทำให้เกิดความมั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยทรัพย์สินและข้าทาสบริวาร ได้มรดกจากพ่อแม่อุดหนุนจุนเจือให้สำราญปราศจากความทุกข์ มีเกษมสุขสำราญ แถมยังคนบ้านไกลเมืองไกลยังนำสิ่งของมาสู่ตนด้วย ช่วยค้ำชูอุปถัมภ์ให้ร่ำรวยยิ่งนัก ถ้าเป็นทุกวันนี้ก็คือจะได้คู่ต่างชาตินั่นแหละนะครับ หรือไม่ก็ได้ไปอยู่ต่างประเทศนะครับอันนี้ก็คือผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลา 22.30 ถึง 23.59 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลา 0.00 น.หรือว่าเที่ยงคืนนะครับไปจนถึง 01:29 น.นั่นเองนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เกิดในชันษาตระกูลที่ดีนัก คนห่างไกลจะนำลาภผลมาให้ ทั้งแก้วแหวนเงินทองและค่าไถ่ทั้งมวล จะได้รับความสุขร้อนปราศจากความทุกข์ยากลำบาก แต่ต่อไปภายหน้า จะเกิดความทุกข์ยิ่งนักแก่พ่อแม่ของตนเอง แต่ก็ยังดีอยู่เพราะชันษาของผู้ที่เกิดมาในวันนี้ ทำให้ผู้ใหญ่อุปถัมภ์ค้ำชู นำไปเลี้ยงไว้แก้ฐานะที่ร้ายให้กลับกลายเป็นดี พอเติบใหญ่มั่งมีโดยทรัพย์สิน เป็นที่พึ่งของพ่อแม่และญาติพี่น้องได้นั่นเองนะครับ นี่ก็คือผู้ที่เกิดเวลา 6 ทุ่มถึง 01:29 น.นะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลา ตี 1:30 ถึงตี 2:59 นาทีนะครับ ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เมื่อน้อยมักมีผู้ขอเอาไปเลี้ยง หรือมิฉะนั้นควรยกให้แก่พระสงฆ์องค์เจ้า นำไปเลี้ยงเพราะมีโรคภัยไข้เจ็บเฝ้าเบียดเบียน ในขณะที่ยังมีอายุยังน้อย ประสบแต่ความยากลำบากยิ่งนัก แต่เมื่อเติบใหญ่จะได้ทรัพย์สมบัติของผู้ที่เอาไปเลี้ยงไว้นั้น มั่งคั่งอุดมสมบูรณ์เพิ่มพูนด้วยความสุขทุกประการ บริบูรณ์ดีกว่าคนทั้งมวล พี่น้องและหมู่ญาติได้อาศัยพึ่งพิงโดยทั่วหน้า อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดในวันศุกร์ช่วงเวลา ตี 1:30 ถึงตี 2:59 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงเวลาตี 3:00 ถึง ตี 4:29 นาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้ค่อนข้างจะอาภัพอับโชค ตั้งแต่เยาว์วัย แถมที่อยู่ที่กินไม่ได้เป็นหลักเป็นแหล่ง เมื่อน้อยให้ได้รับความยากลำบากมาก พอเติบใหญ่ขึ้นมาสักหน่อย พลอยทำให้พ่อแม่ของตนนั้นต้องเสียน้ำตา หากแต่ว่ามีผู้ใหญ่ค้ำชูอุปถัมภ์เกื้อหนุน ให้ได้รับแต่สิ่งที่ดีเป็นมงคลแก่ตน จึงรอดพ้นจากความอาภัพ กลับมั่งคั่ง บริบูรณ์ด้วยทรัพย์สินเงินทอง ที่คนคอยช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลานะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาตี 3:00 ถึงตี 4:29 นาทีนะครับ ต่อไปก็จะเป็นผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงยามสุดท้ายตั้งแต่เวลาตี 4:30 น.ถึงตี 5:59 นาที ผู้ที่เกิดมาในช่วงเวลานี้เมื่อเกิดมาครั้งแรกมักมีเหตุทำให้เกิดความตกใจเป็นยิ่งนัก ด้วยอาจจะตกน้ำหรือมิฉะนั้นก็จะตกต้นไม้ตกบ้านตกเรือน แต่นั่นก็เพราะมีกรรมเก่าเข้ามารังควานแต่บุญที่เหลือมีประมาณ ถ้าเป็นผู้หญิงจะได้ดี มีสามีที่รักใคร่และร่ำรวย ถ้าเป็นชายจะได้เป็นข้าราชการชั้นผู้ใหญ่ มียศถาบรรดาศักดิ์ และมีเงินทองทรัพย์สินมากมาย หากทำการค้าขายก็ร่ำรวยรุ่งเรืองขึ้นได้นั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือผู้ที่เกิดในช่วงเวลาตี 4:30 นาทีถึงตี 5:59 นาที ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับผู้ที่เกิดวันศุกร์ในช่วงค่ำกลางคืนนั่นแหละนะครับ ก็ยังเหลืออีก วัน เสาร์กับวันอาทิตย์นะครับ หากคลิปนี้มีประโยชน์ก็ช่วยกันแชร์ ต่อๆกันนะครับ ขอบคุณที่สำหรับการกดติดตามเป็นอย่างดีเสมอมาสวัสดีครับ